สวัสดีนะครับ อ่า ก็วันนี้เนาะ จะเป็นคืนวันที่ สามสิบเอ็ด เขาเรียกว่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ เอฟ ซี ทั่วโลกนะคะ เอฟ ซี ลูกอิง เอฟ ซี บอสโจ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง กับทุกดวงใจขอบคุณทุกท่านนะคะ ทุกความรักทุกความเมตตาที่มีให้กับช่องพี่หญิงพารวย ขอบพระคุณมากๆ ทุกความสำเร็จใดๆที่แม่หญิงได้รับ ขอให้ย้อนกลับไปหาพวกคุณเช่นเดียวกันนะคะ การให้ให้ที่ไม่ไม่มีวันสิ้นสุดคือให้ความรัก หรือ ให้ความช่วยเหลือ อ่ากดไลค์ ซับสไครบ์กดแชร์แบบนี้ค่ะ มีผลมากๆนะทุกคนนะ เออแล้วก็กดติดตามแบบนี้ค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลย อันนี้แม่หญิงก็ กราบทุกดวงใจนั่นแหละ นะคะ นับจากวันนี้เป็นต้นไปนะคะ สิ่งที่ไม่ดี เราจะทิ้งไว้ข้างหลังนะลูกนะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ สิ่งที่ไม่ดีเราจะทิ้งไว้ข้างหลัง อืม เราจะเอาแต่ความร่ำรวยตามไปด้วย ความทุกข์ยากอะไรเราจะไม่เอาไป แม่จะสั่งให้มันสต็อปอยู่ข้างหลัง เขาจะไม่มีโอกาสตามพวกเราไป ขอให้พวกเราทุกคนจงก้าวข้ามก้าวผ่านก้าวสู่ความสำเร็จ เราจะไปร่ำรวย เราจะมีความสำเร็จ มีความเจริญรุ่งเรือง มีสติปัญญา มีแต่คนอุปถัมภ์ค้ำชู ทุกการดำเนินชีวิตขอมีแต่ความสำเร็จอย่าติดอย่าขัดนะลูกเด้อ อ่า ใครที่ยังไม่มีแฟนก็ขอให้เจอคนที่ใช่ ขอให้ได้คนที่รอ ขอมีแต่ความสุขทุกการดำเนินชีวิต ใครที่มีครอบครัวก็ขอให้มีแต่ความร่มเย็นนะคะ ถ้าใครยังไม่มีลูกก็ขอให้ได้ลูก เป็นคนดี เป็นอภิชาติบุตรนะลูกนะ ถ้ามีแฟนก็ขอให้เป็นคู่บุญบารมี คู่เวรคู่กรรมไม่เอานะลูกนะ สิ่งไม่ดีให้มันอยู่ข้างหลัง ให้มันอยู่กับปีหกหก พวกเราจะเข้าสู่ยุคเก้า นะคะยุคนี้เขาเรียกว่ายุคแปด หนึ่งในรอบยี่สิบปีเขาเรียกว่าเป็นยุคยุค ตอนนี้คือยุคแปด หลังจากนี้พวกเราก็จะเข้าสู่ยุคเก้า มังกรไฟนะคะ ให้ทุกคนระวังแต่ก็ไม่เป็นไร ถ้าคิดดีทำดี พวกเราก็จะรอดปลอดภัยกันทุกคนนะลูกนะ ขอให้ทุกคนกตัญญูต่อพ่อแม่คิดดีทำดี ทุกการทำความดีนะคะ ถ้าใครมีพ่อแม่ดูแลท่านให้ดี แล้วพวกคุณจะมีความสำเร็จ พรที่ประเสริฐพรที่เลิศล้ำ จากพ่อแม่เรานี่แหละ เราจะไปทำบุญร้อยวัดพันวัดก็ไม่สู้พ่อแม่อวยพรให้เรา อ่านะคะสำหรับ อันนี้ ก็มีคนให้แม่นะจ๊ะ <laughs> แม่ก็ <coughs> จะเอาไปให้เด็กๆ <laughs> เออนะคะเออ ก็ เราเจอกันอีกทีปีหน้านะลูกทุกคนนะคะ อีกสักครู่แม่หญิงจะไป สวดมนต์ข้ามปีนะคะ ใครสะดวกก็เข้ามาในไลฟ์สด ถ้าไม่สะดวกก็ไม่เป็นไร ถือว่าการสวดมนต์ข้ามปีเนี่ยเขาเรียกว่าต้อนรับสิ่งดีๆนะคะ ถ้าใครเชื่อในความเชื่อของแม่หญิงนะ เขาบอกว่าเทพไทยเทวาท่านจะมาบัญชาหรือประทานพรจุดแรกของแต่ละจังหวัดเนี่ยจะต้องท่านจะลงที่ศาลหลักเมืองก่อน และท่านก็ไปที่อื่นแบบนี้ค่ะ ในการที่ สวดมนต์ข้ามปีนะคะ ถ้าใครไปตรงไหนได้ก็ไปนะลูกนะ มันเป็นการเริ่มต้นที่ดี สวดมนต์ข้ามปีคือดีมากนะคะ เพราะว่าเราจะได้รับพรก่อนคนอื่น อ่า เวลาเที่ยงคืนปุ๊บเนี่ย เทพไทยเทวาท่านก็จะลงมา ถ้าเราอยู่ในพิธีสวดมนต์ข้ามปี หรือถ้าใครไม่ได้ไปสวดมนต์ข้ามปี ก็ให้สวดที่บ้าน ก็จะได้รับพลังนั้นเช่นเดียวกันนะคะ บางคนเนี่ยเขาก็จะอาบน้ำ อ่า อาบน้ำ อ่า อาบน้ำเพื่อต้อนรับปีใหม่แบบนี้ค่ะนะคะ แล้วก็ หนึ่งปีที่ผ่านมา มันก็มีทั้งทุกข์และสุขเนาะ แต่แม่มองว่าเป็นปีที่แม่หญิงมีความสุข คือแม่หญิงก็มีความสุขทุกปีนั่นแหละ อ่า อันนี้ก็กราบขอบพระคุณมากๆ ยอดติดตาม เจ็ดหมื่น กว่า ขอบคุณยอดคนเข้ามาชมก็ไม่น้อย ถือว่าเยอะมากนะคะ จะกดไลค์หรือไม่กดไลค์ก็ไม่เป็นไร และมากกว่าสิ่งอื่นใดคือ เอ่อ ขอบคุณ ช่อง YouTube เนาะ ที่ทำให้พวกเรามาพบมาเจอกัน แล้วก็ขอบคุณสมาชิกช่อง อืม ขอบคุณลูกอ้อม ขอบคุณลูกทุกคนที่มีส่วนร่วมนะคะ ลูกวรนารี อ่า ลูก เอ่อ คุณลำพึงก็โยนสติกเกอร์ให้แม่บ่อย ลูกโอโม ลูกดีไซน์ ลูกเจนวิทย์ ลูกธนพัฒน์ แล้วก็แอดมินก็จะมีคุณชัดชัย คนเลี้ยงไก่หรือคุณอาคม อ่า ลูกทีม ลูกอั๋น ลูกอั๋นนี่คือก็ยังอยู่กับแม่นั่นแหละ อืม นะคะ แล้วก็มีใครอีก ชาโบโต้ นะคะ ลูกสุยศักดิ์ เนาะ ทีมแอดมินของแม่ แม่ก็ขอบคุณมากๆค่ะ ที่คอยอยู่เคียงข้าง การทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราไม่มีเพื่อน ไม่มีพี่ ไม่มีพันธมิตรที่ดี เราก็ไปต่อไม่ได้ แม่ก็ขอบคุณโชคชะตา ขอบคุณวาสนา ขอบคุณที่นำพาได้พบได้เจอกันนะคะ เอ่อ คนเราถ้าไม่บุญ ไม่มีบุญสัมพันธ์กัน เราก็ไม่ได้พบได้เจอกัน แต่ทั้งหมดทั้งมวลศูนย์รวมใจของพวกเราก็คือลูกอุ๋งอิง อันนี้ก็ลืมไม่ได้ที่หนึ่งของพวกเราที่ทำให้พวกเรามีความสุขและมาพบมาเจอได้พูดจาภาษาเดียวกันก็คือลูกอุ๋งอิงนะคะ แล้วก็ลืมไม่ได้อีกก็คือบอสโจผู้อยู่เบื้องหลังทั้งหมด อ่า ของลูกอิง อันนี้แม่รู้สึกประทับใจขอบคุณบอสด้วยนะคะ ขอบคุณที่ให้เกียรติแม่หญิง เอ่อแล้วก็แม่ก็อยากจะบอกว่านะคะ ปีใหม่แล้วปีหน้าพรุ่งนี้เนาะสิ่งใดที่แม่หญิงเคยล่วงเกินใครนะคะแม่หญิงก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านนั่นแหละอืมกราบขออภัย อย่าได้ติดเวรติดกรรมกัน ให้สิ้นสุดกันในวันนี้ แม่กราบขอขมากรรมทุกคนนะคะ ที่แม่เคยล่วงเกินเนาะและแม่ก็ขอบคุณทุกท่านที่รักและเอ็นดูแม่หญิง อืม ทุกสิ่งทุกอย่างแม่มองว่ามันคือโชคชะตา ลูกอุ๋งอิงก็เช่นเดียวกัน ต้องขอบคุณนาง ที่ทำให้แม่มีผู้ติดตามมากมาย อันนี้ก็ต้องปฏิเสธไม่ได้ ลูกอิงคือปาฏิหาริย์ลูกอิงคือความสำเร็จหรือเทพแห่งโชคลาภก็ได้ บอสโจก็เหมือนกัน บอสโจคือผู้ให้เป็นผู้ให้ยิ่งใหญ่กว่าผู้รับแน่นอน และเขาก็จะอยู่สูงกว่าผู้ให้ เอ่อคือสูงกว่าผู้รับ ผู้ให้จะสูงกว่าผู้รับเสมอ บอสโจนี่ต้องยกไว้เลย เป็นพ่อเป็นพ่อแห่งชาติ อ่านะคะ ขอบคุณบอสโจ ขอบคุณสาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอบคุณ เอฟ ซี ลูกอุ๋งอิงทุกท่าน เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าก็มี เอฟ ซี คุณแตงโม เอฟ ซี เอ่อคดีกกอกด้วยเนาะอ่าถึงจะเป็นไม่มากไม่มาย แต่พวกเขาก็มีส่วนร่วมมากดติดตามแม่หญิง อันนี้แม่หญิงก็กราบขอบพระคุณมากๆค่ะ มี เอฟ ซี คุณนิวมุกดา เอฟ ซี ลูกยูกิ เอฟ ซี บอสนก เอฟ ซี ทอแอน เอฟ ซี บอสบอย เยอะ แต่เขาอาจจะติดตามแม่ แต่เขาอาจจะไม่ค่อยได้คอมเมนต์ อันนี้แม่ก็ขอบคุณแม่รู้ว่าพวกเขามาฟังแม่เหมือนกัน อืม แล้วก็ เอฟ ซี บอสนก เอฟ ซี ลูกอาไอเออหลายๆท่านนะคะอ่า ทุกท่านนะแม่หญิงก็ขอบพระคุณมากๆ ขอให้พวกคุณมีแต่ความสุขนะคะ มีแต่ความสุข มีความเจริญรุ่งเรืองเดี๋ยวจะบอกว่าโอ๊ยแม่หญิงก็พูดวกไปวนมา มันเป็นความสุขนะคะ ที่พวกเราเอ่อมีให้กัน ในในหนึ่งปีที่ผ่านมา อืม โอเค แม่มองว่า ทุกความสำเร็จ จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มี เอฟ ซี นะคะ นี่คือรากฐานของศิลปินทุกคน รากฐานของคนทำ YouTube ก็คือ เอฟ ซี ถ้า เอฟ ซี ไม่อบอุ้ม พวกเรา YouTube ก็อยู่ไม่ได้ เพราะมันไม่มีคนมาดู อันนี้แม่กราบแทบเท้าเลยนะคะสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่าน ขอบพระคุณมากๆนะคะ ปีใหม่แล้วก็ขอมีแต่ความสุข เราจะทิ้งความ ทุกข์ทิ้งสุข เอ่อ ความเจ็บไข้ได้ป่วย ขอให้มันอยู่กับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วพวกเราจะพากัน ก้าวข้ามก้าวผ่าน เข้าสู่ยุคเก้า ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอให้พวกเราทุกคน คิดดีทำดีนะคะ และวิธีวิธีคืนนี้นะคะ ให้ทุกคนเอาเงินมานับตอนเที่ยงคืนนะลูกนะก่อนนอน ให้เอาเงินมานับนับไปเรื่อยๆ นับให้ได้เงินแสนเงินล้าน เอาถ้าใครมีแบงค์ยี่สิบแล้วจะบอกว่าโอ้ยหนูไม่มีเงินแสนหนูทำไงดีแม่ ให้เอามานับลูกนับให้ถึงอยากได้เท่าไหร่ก็นับไป แม่เชื่อว่าปาฏิหาริย์มันมีจริงๆ ความสำเร็จเกิดขึ้นแน่นอน แต่ลูกจงศรัทธาในพลังแห่งจักรวาล ความสำเร็จมันมาแน่ แต่จะมาเท่าไหร่ไม่รู้ แต่มาแน่นอน ให้ลูกทุกคนนับตังค์ ใครมีทองมีหยองก็เอามากองไว้ เอ่อสมมุติฐานว่าเราเรานอนบนกองเงินกองทอง เอาเงินมาไว้ใต้หมอน เอาทองมาไว้ใต้หมอน แล้วก็นอนแล้วก็กราบขอให้ลูกได้ได้เพิ่มทวีคูณขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ ขอให้ได้เยอะๆ เอออยากได้เท่าไหร่ก็อธิษฐานเอา แล้วก็นับเงิน สมมุติเรามีแบงค์ยี่สิบใช่ไหมคะ เราก็นับเป็นแบงค์พันไปเลย หนึ่งพัน สองพัน สามพัน สี่พัน หรือเราจะนับแบงค์ละหมื่นก็ได้ หรือเราจะนับเป็นปึ้งก็ได้ สมมติแบงค์ยี่สิบ คนมีน้อยใช่ไหมก็นับเป็นแบงค์ยี่สิบเป็นหนึ่งปึ้ง ปึกละแสน ปึกละแสนแบบนี้ค่ะ หนึ่งแสน สองแสน สามแสน สี่แสน ห้าแสน หกแสน เจ็ดแสน แปดแสน เก้าแสน หนึ่งล้าน ให้ลูกทำแบบนี้ มันเป็นไปได้จริงๆ แต่อย่าสงสัย แล้วก็จงทำตามที่แม่หญิงแนะนำนะลูกนะ ใครมีเหรียญบาทก็เอาเหรียญบาทนั่นแหละมานับ หนึ่งพัน สองพัน สามพัน นับไปให้พอดีกับโชคชะตาหรือ เอ่อ เขาเรียกว่าวาสนาเราจะได้เท่าไหร่ อย่าให้เกินชะตา อย่าให้เกินวาสนาก็ หนึ่งล้าน สองล้าน สามล้าน มันได้อยู่แล้วแหละ แต่อยู่ที่ว่าเราจะเก็บหอมรอมริบได้แค่ไหน เงินมันต้องเข้ามา อ่า โชคชะตา คนเรามีวาสนา เอ่อ โชคชะตาที่เหมือนกันนี่แหละ แต่อยู่ที่ว่าใครจะคิดได้ ใครจะรู้ทัน ใครจะ เขาเรียกว่าควบคุมตัวเองได้ดีกว่ากัน ถ้าใครที่ควบคุมตัวเองได้ดี คนคนนั้นก็จะเก็บเงินได้เยอะ เพราะอะไร เพราะเขาจะรู้จักอดทน อะไรที่ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปซื้อนะลูกนะ เก็บเงินไว้เยอะๆลูก มันจะได้มีกินมีใช้ เราจะได้ไม่ทุกข์ เราจะได้ไม่เครียด ข้อสำคัญการพนันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะ เล่นได้แต่ให้เล่นเบาๆนะลูกนะทุกคน อืม แล้วก็วิธี วิธีบางคนบอกว่า อุ๊ย อยากเก็บเงินได้จังเลย ลูกขอยืมแก้วหน่อย ลูกก็ขอยืมแก้วหน่อย อ่า อยากเก็บเงินได้จังเลย วิธีนะคะ แม่จะบอกให้ เวลากินน้ำนะลูกนะ เวลาหยิบแก้วให้ ให้กำให้มิดเลย กำให้มิดแล้วก็กิน อย่าทำแบบนี้ อ่า อย่าทำแบบนี้ เพราะเงินมันจะไม่เหลือ อ่า ลองทำดูนะคะ นี่คือวิธีเก็บเงินให้อยู่ ลูกเวลาหยิบน้ำเข้าปากให้ทำแบบนี้นะลูกนะ อืม แล้วก็ เอ่อ เครื่องประดับนะคะ อันนี้ก็มีส่วนทำไมแม่หญิงจึงต้องใส่แหวนเยอะ เพราะว่าแหวนเนี่ย สัญลักษณ์หรือความหมายมันจะทำให้เราอะเก็บเงินอยู่ อ่า เนี่ย เนี่ย อ่า นอนวี อุ้ย มีคนถูกฮานอยด้วยอ่ะ เออ แม่ให้เขาสามห้าเก้าไง มีคนถูก วี ไอ พี ออกสามห้า เขาให้แม่มาสามเจ็ดร้อย เขาถูก ที่แม่ให้หวยฮานอยเมื่อกี้ขึ้นนะคะ ขึ้นสามห้า สุดยอด อืม โอเคนะคะ แล้วก็รายละเอียดเนี่ย แม่ค่อยมาบอกอีกที วันนี้เอาแค่นี้นะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีปีใหม่นะ ขอบคุณพ่อโจ ขอบคุณลูกอิง ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ให้เกียรติและเมตตาศรัทธาแม่หญิงนะ ขอให้รวยเฮงตลอดปีตลอดไป เจอกันปีหน้าจ้ะวาซานอีกสักครู่แม่จะไปไลฟ์สดสวดมนต์ทั้งปี เจอกันนะลูก สวัสดีค่ะ